สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พบกับผมโอ๋นใจรักเกษตรคนบ้านๆคนเดิมอีกเช่นเคย ในวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเรื่องความรู้ของเรื่องใบก้ามปูหมักนะครับ แล้วก็เรื่องดินปลูกบอนสีเนาะนั่นแหละดินใบก้ามปูนั่นแหละนะครับนี่ผมจะมาพูดว่าการนะครับก่อนที่เราจะนำดินหมักใบก้ามปูหรือว่าใบก้ามปูหมักไปใช้กับบอนสี เราต้องทำอย่างไรก่อนนะครับ เพื่อที่มันจะช่วยในการป้องกันพวกศัตรูดิน หรือว่าพวกแมลงพวกมดอะไรที่อยู่ในดินบอนสีที่อยู่ในใบก้ามปูหมักของเราอะนะเอออันนี้ก็เป็นใบก้ามปูหมักของผมนะครับ เป็นใบก้ามปูหมักล้วนนะทุกคนเนี่ยเป็นใบก้ามปูหมักล้วนนะครับ ที่หมักเอาไว้ก็หลายเดือน แล้วผมก็ได้นำมาตากแดดให้มันแห้งนะครับ ตากแดดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่านะครับให้อันนี้มันมีความแบบมีความสะอาดอ่ะเออมีความสะอาด แล้วก็ในนั้นอาจจะมีพวกแมลงตัวเล็กๆมีมดอะไรอยู่อ่ะเมื่อโดนแสงแดดเขาอาจจะตายหรือว่าอาจจะหนีออกไปเออเนี่ยมันดีนะครับ เมื่อเรานำไปใช้ปลูกแล้ว มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ได้ตากแล้วแต่ว่าถามว่าแห้งดีหรือยังยังนะครับ เพราะข้างล่างก็ยังมีเปียกๆอยู่ อันนี้คือหมักได้ที่แล้วนะครับ พร้อมนำไปใช้ถ้าเราตากอ่ะนี่ส่วนไอ้บนๆแห้งๆแล้วทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ เมื่อแห้งแล้วมันจะบี้ได้ง่ายมากนี่เห็นไหมผมบี้ให้ชมนะเห็นไหมนี่ และมันก็จะเป็นใบก้ามปูหมักแบบละเอียดนะครับ หรือว่าเอ่อคนที่เขาผลิตขายผลิตใบก้ามปูขายอ่ะอืมเขาก็จะมีเครื่องสับเครื่องบดละเอียด แต่สำหรับเราปลูกเลี้ยงแบบไม่ได้มากอะไร เราก็สามารถอันนี้เองได้นะครับเนี่ยใส่ถุงมือใช้มือสองข้างอ่ะแล้วก็ถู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 กับมือนะครับ ได้เยอะได้เร็วด้วยเนี่ยเห็นไหมครับบีบีอย่างเงี้ยเนี่ยละเอียดแบบเนี้ยเอาไปใช้ผสมกับดินปลูก หรือว่าเอาไปปลูกแบบเพียวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำผมแนะนำให้นำใบก้ามปูเนี่ยไปผสมกับดินปลูก เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเปลืองใบก้ามปูมากนะครับเนาะถ้าหากเราใช้เพียวๆมันจะเปลืองนะครับ หรือว่าตามที่เราสะดวกแล้วกันนี่เห็นไหมเป็นใบก้ามปูแบบดีมากทุกคนเห็นไหมของผมนี่นะครับ ดีเลยนะที่ผมตอนนั้นไปกวาดเอามาหมักไว้ใช้ไง ก็ประหยัดได้เยอะนะครับ ใช้ไปหลายครั้งแล้วแหละนี่เห็นไหมนี่บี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 อย่างนี้เห็นไหมครับทุกคนบีบีนี่มันก็จะละเอียดอย่างนี้พร้อมใช้งานได้เลย เป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีมากๆ ดีเลิศประเสริฐศรีทวีคูณเลยแหละนะครับเอออ่ะต่อไปมาพูดถึงเรื่องดินอ่าอันนี้เป็นดินที่ผมนำมาจากใต้ต้นก้ามปูนะครับ เป็นใบก้ามปูหมักผสมกับดินโคนต้นนั่นแหละนะครับ ผมก็เลยเรียกว่าดินใบก้ามปูหมักนะครับ นี่เนื้อสัมผัสของเขาก็จะมีความนุ่มละเอียด แล้วก็มีความเย็นนะครับ เห็นไหมก็นำมาตากแดดเหมือนกันเนี่ยผมนำมาตากแดด มันก็เริ่มมีความแห้งความอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะช่วยกำจัดพวก ศัตรูดินพวกมดพวกแมลงตัวเล็กๆอาจจะมีพวกเพลี้ยพวกอะไรอยู่อย่างเงี้ยเราก็มองไม่เห็นนะครับเมื่อเขาโดนแสงแดดแล้วแสงแดดมันก็อาจจะไปช่วยในการกำจัดพวกนั้นออกไปได้นะครับตอนแรกที่ผมเอามาจากโคนต้นน่ะมันเปียกมันเปียกแล้วมันยังไงอ่ะมันก็มีไส้เดือนด้วยแล้วมันก็มีพวกมดพวกแมลงตัวอื่นติดมาด้วย นะครับเมื่อตากแดดแล้วมันก็ช่วยทำให้พวกนั้นหมดไปได้เนี่ยเมื่อเรานำไปใช้เราก็จะไม่กังวลว่าเออมีมดอยู่ในกระถางไหมมีเพลี้ยอยู่ในกระถางไหมอะไรเงี้ยเนี่ยวิธีการนี้มันจะช่วยป้องกันกำจัดได้อีกวิธีการหนึ่งนะครับดังนั้นก่อนเราจะนำมาใช้อ่ะผมก็แนะนำว่าให้เรานำมาตากแดดก่อนนะครับนี่ตากแดดประมาณสามวันก็ได้ นี่เห็นไหมอันนี้ก็แห้งดีแล้วนะครับเห็นไหมร่วนดีมากเป็นดินผสมกับใบก้ามปูเลยนะครับ เนี่ยใช้ดีใช้แบบปลูกบอนสีแล้วสวยจริงอ่ะทุกคน นะครับไม่ได้โม้นะครับลองย้อนไปดูคลิป ก่อนๆได้นะครับที่ผมไปเอาดินใบก้ามปูผมเอามาจากแหล่งไหนตรงไหนเนาะลองย้อนดูก็ได้นะครับหรือว่าลองไปดูบอนสีอ่ะบอนสีในช่องที่ผมปลูกผมก็ใช้ดินนี้แหละนะครับนี่ใช้ดินนี้ นะครับมันก็เห็นผลดี นะครับบอนสีก็สวยด้วยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกดินน่ะเป็นปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นปัจจัยสำคัญมากๆในการปลูกบอนสีของเรา นะครับดินที่นิยมใช้ทุกวันนี้ก็เป็นดินใบก้ามปูนี่แหละนะครับดินใบก้ามปูดินขุยไผ่ดินใบมะขามหรือว่าดินที่หาง่ายซื้อง่ายก็ดินถุงตามร้านนั่นแหละเนาะเออนี่ นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอา เอาไอเนี้ย ไปตากแดดอีกนะอืมเอาไปตากแดดอีก หรือว่าใครมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีไอ ตะข่ายแบบวางอ่ะเออเอาไปตากเลยเอาไปวางตากเลยให้มันแห้ง นะครับแล้วก็นำมาบี้บี้นี่เห็นไหมบี้บี้อย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ยเอาไปปลูกบอนสีได้เลย นะครับแต่ผมอ่ะจะเอาไอเนี้ยไว้ผสมกับดินด้วยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะถ้าใช้เพียวๆอ่ะมันจะเปลืองอืมมันเปลือง นะครับหรือถ้าหากใครไม่มี ก็หาซื้อนะครับสะดวกเหมือนกันราคาผมเห็น ผมเห็นราคาใน Facebook น่าจะร้านหนึ่งกิโลละ เท่าไหร่กิโลละยี่สิบบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะกิโลละยี่สิบบาทนะครับอืมประมาณนั่นแหละ นะครับลองไปค้นหาดูได้นะใน Facebook อ่ะ คนที่เขามีตัวตนคนที่เขาเป็นทำอาชีพจริงๆอ่ะมันมีเยอะ นี่แต่ผมก็ยังดีนะมันช่วยประหยัด ต้นทุนนะครับในการปลูกไปได้เยอะเพราะว่า เราสามารถหาแหล่ง แหล่งอันนั้นได้เองอะเนาะนี่เห็นไหมทุกคนเนื้อสัมผัสดีมากเลยใช้ปลูกบอนสีรับรองสวยมากนะครับไม่เฉพาะบอนสีพืชผักไม้ประดับอื่นๆได้หมดเลย นะครับแต่เฉพาะเจาะจงอ่ะคือบอนสีมันชอบไงเออมันชอบที่เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างนี้นะครับอ่ะก็นี่แหละนะครับก็มาบอกข้อมูลกันนะว่า ก่อนที่เราจะใช้ดินเราก็ต้องตากก่อนเนาะทุกคนเพื่อป้องกันพวกศัตรูดินศัตรูพืชอะไรที่มันอยู่ใน ดินของเราในใบก้ามปูของเราเนี่ย มันจะทำให้มีความสะอาดความปลอดภัยมากขึ้นนะครับโอเคนะจ๊ะตกลงตามนั้น นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพื่อนๆผมขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ